กันในเรื่องที่ ฟังดูอาจจะแปลกนิดนึงนะครับ คือผีกับการเมือง
ผีการเมืองเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่เรื่องผีสางนางไม้ แต่เป็นการใช้คำนี้ในเชิงเปรียบเทียบมากกว่า เพื่อทำความเข้าใจ พวกพลังที่มองไม่เห็น หรืออดีตที่ยังส่งผลอยู่ หรือแม้แต่ความกลัวที่แบบว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเมืองอะครับ
อืม
ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยก็ชี้ให้เห็นมิติพวกนี้ได้น่าสนใจทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของการเจาะลึกครั้งนี้ของเราก็คือ พยายามจะสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญจากแหล่งข้อมูลต่างๆ มาดูกันว่าแนวคิดเรื่องผีในความหมายแบบนี้นะคะ มันสะท้อนปัญหาอะไรในระบบการเมือง แล้วมันส่งผลกระทบต่อสังคมต่อผู้คนจริง ๆ ยังไงบ้าง
ครับผม คือไม่ใช่แค่ บอกว่ามีผีกี่ประเภทอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่ต้องเข้าใจกลไกอิทธิพลของมันจริง
ครับ จากข้อมูลที่เราสำรวจมาเนี่ย ผีทางการเมืองที่ว่าก็เป็นเหมือนตัวแทนของหลายอย่างเลยนะครับ
ๆ ค่ะ
ทั้งเรื่องอดีตที่ยังค้างคาใจกันอยู่ อำนาจซ่อนเร้นต่าง
อืม อำนาจที่มองไม่เห็น
ๆ ใช่ครับ ความกลัวที่ถูกปลุกปั่นขึ้นมา ระบบที่อาจจะเก่าไปแล้ว ล้าสมัย การทุจริต
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งความเฉยเมยของผู้คนเองอันนี้ก็น่าสนใจ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมีบทบาทในการเมืองทั้งนั้นเลย
ค่ะ ประเด็นแรกเลยที่แหล่งข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นเน้นย้ำนะคะ คือผีแห่งอดีต
ผีแห่งอดีต
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเก่าๆ เล่าสู่กันฟัง แต่มันคือประวัติศาสตร์ คือบาดแผลที่อาจจะยังไม่ได้รับการแบบว่า แก้ไขเยียวยาอย่างจริง ๆ จัง ๆ นะคะ
ครับผม
ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ชี้ว่ามันยังคงมีอิทธิพลมาก ๆ ต่อการตัดสินใจเรื่องนโยบาย หรือการสร้างความแตกแยกในปัจจุบันได้อยู่เลย
เหมือนเป็นมรดกตกทอดที่มองไม่เห็น
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นเงื่อนไขที่มองไม่เห็นแต่คอยกำหนดทิศทางอยู่เบื้องหลัง
อือหือ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปอีกเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ คือผีแห่งอำนาจมืด หรือพวกกลุ่มอิทธิพลต่างๆ
อำนาจมืด
ใช่ ที่แหล่งข้อมูลบางส่วนใช้คำว่า มือที่มองไม่เห็นนะครับ
อ๋อค่ะ
มีการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่แบบว่า กลุ่มทุนหรือเครือข่ายผลประโยชน์บางอย่างเนี่ยสามารถเข้ามามีอิทธิพลต่อนโยบายสาธารณะได้
อืม โดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการปกติ
ใช่ครับ ไม่ได้ผ่านกระบวนการที่เป็นทางการเสมอไป มันก็เลยทำให้เกิดคำถามว่า เอ๊ะ ตกลงใครกันแน่ที่มีอำนาจจริงๆ
ซึ่งพออำนาจมันไม่โปร่งใสแบบนี้เนี่ย มันก็ยิ่งเปิดช่องนะคะ
เปิดช่องให้ผีตัวอื่น
ใช่ค่ะ ให้ผีแห่งความกลัวแล้วก็การโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นไปอีก
อ่าฮะ
แหล่งข้อมูลหลาย ๆ ที่อธิบายกลไกการใช้ความกลัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างศัตรูที่มองไม่เห็นขึ้นมา
ครับ
การปล่อยข่าวปลอม fake news หรือวาทกรรมที่สร้างความเกลียดชังต่างๆคือสิ่งเหล่านี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือเลย
อืมอืม
เพื่อเบี่ยงเบนประเด็น บิดเบือนความเข้าใจของคนในสังคม
ส่งผลต่อการตัดสินใจทางการเมืองไปเลย
ใช่ค่ะ ส่งผลเยอะมาก
จริงครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ แหล่งข้อมูลยังพูดถึงผีประเภทอื่นอีกที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
มีอะไรอีกบ้างคะ
อย่างเช่น ผีแห่งระบบที่ล้าสมัย
ระบบเก่าๆ
ใช่ครับ คือพวกโครงสร้าง กฎระเบียบ หรือกลไกราชการเก่าๆ ที่อาจจะไม่ตอบโจทย์ยุคปัจจุบันแล้ว แต่ก็ยังฝังรากอยู่
อืม เหมือนแก้ยาก
ใช่ครับทำให้การพัฒนาการแก้ปัญหาต่างๆ มันช้าไปหมด เหมือนมีอะไรมาถ่วงอยู่ตลอดเวลา
แล้วที่กัดกินสังคมแบบเงียบๆเลยนะคะ ก็คือ ผีแห่งการทุจริตคอร์รัปชันอันนี้คลาสสิก
ครับ อันนี้เจอประจำ
ซึ่งแหล่งข้อมูลมองว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่าคนไม่ดีทำผิดกันเป็นรายๆไปนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนบุคคล
ใช่ค่ะ แต่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเลยที่มันบ่อนทำลายความไว้วางใจในระบบทั้งหมด แล้วก็ทำให้ทรัพยากรส่วนรวมมันรั่วไหลไป
ครับผม สุดท้ายเลยที่ผมว่าน่ากังวล แล้วก็ถูกพูดถึงเยอะเหมือนกันในแหล่งข้อมูลคือ ผีแห่งความเฉยเมยทางการเมือง
ความเฉยเมย อืม
ความไม่สนใจไม่ติดตาม ไม่ตั้งคำถามของประชาชนเองนี่แหละครับ
ค่ะ
ที่มันเหมือนการเปิดประตูเปิดทางให้ผีตัวอื่นๆ
อือหือ
ทั้งอำนาจมืด ทั้งคอร์รัปชันเข้ามาได้ง่ายขึ้นไปอีก
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ความเฉยเมยเนี่ย
ใช่ครับ
ประชาธิปไตยต่อความโปร่งใส
ครับผม
ซึ่งแหล่งข้อมูลหลายชิ้นก็เสนอตรงกันค่ะว่า การจะรับมือกับผีพวกนี้ได้เนี่ย มันต้องอาศัยความตื่นตัวของสังคม
การมีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ การมีข้อมูลที่รอบด้าน การมีวิจารณญาณในการรับสื่อต่างๆ กล้าตั้งคำถาม กล้าตรวจสอบ
ครับ
และที่สำคัญมากๆ คือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนจริง ๆ ในการสร้างกลไกที่จะมาถ่วงดุล มาตรวจสอบให้มันมีประสิทธิภาพ
สรุปแล้วนะครับ ผีทางการเมืองที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเหนือจริงอะไรเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันเป็นภาพสะท้อนปัญหา เป็นพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในการเมืองจริง ๆ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราทุกคนแหละครับ
อืม
การทำความเข้าใจพลวัตลีนี้ให้ดีเนี่ย ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ ในการหาทางรับมือกับมันต่อไป
แน่นอนค่ะ คือการเมืองที่แบบใสสะอาด ปราศจากผีเหล่านี้ไปเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นภาพในอุดมคติไปหน่อย
อาจจะยาก
ใช่ค่ะ แต่คำถามสำคัญที่แหล่งข้อมูลทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อนะคะ ก็คือว่าในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งในสังคม เป็นปัจเจกบุคคลเนี่ย แต่ละคนพอจะทำอะไรได้บ้าง
อืม เราทำอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ เพื่อจะช่วยลดทอนอิทธิพลของพลังที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ให้มันอ่อนกำลังลง ให้มันไม่สามารถมาชี้นำสังคมได้ ง่ายๆ เหมือนที่เคยเป็นมา อันนี้น่าคิดต่อค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดกันต่อจริง ๆ ครับ